Production écrite préparation Delf B1 เตรียมตัวสำหรับการสอบวัดระดับความรู้ภาษาฝรั่งเศสสำหรับชาวต่างชาติระดับ B1 part การเขียน การสอบ Delf ในส่วนของการเขียนนะคะ ถ้าเกิดเป็นระดับ R ทั้ง R1 R2 นะ ก็คือจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตองถ้าเป็นในส่วนของกาลเวลาก็จะเป็น présent หรืออาจจะมีถ้าเป็น A2 ก็อาจจะมีอดีตกาล อาจจะมี passé composé imparfait บ้างนะคะ ในบางโจทย์ที่จำเป็น ภาษาสำหรับ R1 ก็จะเป็นภาษากับคนกันเอง แบบไม่เป็นทางการ informel นะคะ A2 ก็น่าจะเป็นภาษาที่เป็นทางการ ก็คืออาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่นที่เราไม่รู้จัก ก็จะใช้ภาษาที่เป็นทางการมากขึ้น แต่ทีนี้พอขึ้นมาระดับ B เนี่ย ระดับ B1 เนี่ย การเขียนเนี่ยมันจะยากขึ้นมาอีกแล้ว จะมีความซับซ้อน เราควรจะต้องลำดับเรื่องดีๆ เราขอแนะนำนะคะ ตัวเราเองแนะนำให้ใช้คำแบบในการลำดับเรื่อง แล้วก็เปลี่ยนย่อหน้า ขึ้นย่อหน้าใหม่ เวลาที่เราจะเปลี่ยนกาลเวลาหรือเปลี่ยนเรื่องนะคะ เวลาเขียนให้มีลำดับเรื่องมีความเป็นมาเป็นไป โอเค และส่วนกาลเวลาที่ใช้ก็แล้วแต่โจทย์ แล้วแต่โจทย์ที่เราได้ มาดูโจทย์ตัวอย่างวันนี้ ตัวอย่างโจทย์วันนี้ที่เรายกตัวอย่างมานะคะ หามาเป็นตัวอย่าง À votre avis, comment est-il possible de réduire la pollution dans les grandes métropoles? Vous exposerez vos arguments de manière détaillée et cohérente en citant des exemples précis, 200 mots. ในมุมมองของคุณอะไรที่สามารถทำเพื่อลดมลภาวะในเมืองใหญ่ แสดงความเห็นถึงปัญหาอย่างละเอียด เป็นเหตุเป็นผลพร้อมทั้งยกตัวอย่างประกอบ โจทย์ที่เรานำมาเป็นตัวอย่างวันนี้ เขาบอกว่าให้ถามแล้วว่าเราควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะลดมลภาวะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการใช้ expression du but สำนวนการบอกเป้าหมายนะคะ แล้วก็สำนวนการบอกสิ่งที่ต้องทำโอเค exprimer une obligation เริ่มจาก expression du but สำนวนการบอกเป้าหมายก่อนเลย สองคำแรกที่สามารถนำไปใช้ก็ pour กับ afin de แล้วตามด้วย infinitif นะคะ pour กับ afin de แปลว่าเพื่อ ตามด้วย infinitif ตัวอย่างประโยค J'ai fait beaucoup d'efforts pour progresser en français. ฉันพยายามอย่างมากเพื่อพัฒนาการในภาษาฝรั่งเศส หรือจะใช้ afin de ก็ได้นะคะ J'ai fait beaucoup d'efforts afin de progresser en français.
ข้อควรระวัง afin de กับ pour ใช้สำหรับประโยคที่มีประธานเดียวกระทำก็คืออย่างตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือฉันเห็นไหม ฉันพยายาม แล้วก็ฉันมีพัฒนาการ ก็คือประธานตัวเดียวกัน แล้วเห็นไหมคะ หลัง pour ก็จะเป็น infinitif นะคะ pour หรือ afin de แล้วตามด้วย infinitif pour progresser หรือ afin de progresser โอเค ทีนี้มาดู pour que กับ afin que แล้วก็ตามด้วย subjonctif ก็แปลว่าเพื่อเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างประโยค Pour que tu puisses venir, je vais changer la date du dîner chez moi. เพื่อที่เธอจะสามารถมาได้ ฉันจะเปลี่ยนวันนัดรับประทานอาหารเย็นที่บ้านฉัน Pour que หรือ afin que ก็ได้นะ Afin que tu puisses venir, je vais changer la date du dîner chez moi. โอเค เห็นไหมคะ ประธานคนละตัว คือข้อควรระวัง afin que กับ pour que ใช้สำหรับประธานที่มี2ประธานกระทำ หลังคำว่า que เป็นประโยค แต่ถ้าเกิดว่าเป็น pour que กับ afin que ประโยคที่ตามมาเป็น subjonctif นะคะ ก็ tu puisses venir เห็นไหมคะ ประธานเป็น tu puisses venir เพื่อที่เธอจะมาได้ ฉันจะเปลี่ยน ดังนั้นประธาน2ตัวเห็นไหมคะ tu กับ je โอเค ฉันจะเปลี่ยนวันนัด ส่วนใครยังไม่คล่องเรื่องผันกริยา subjonctif สามารถไปหาดูได้ใน ช่อง French Kit 20 นะคะ หาฟังได้ มีคลิปอยู่แล้ว สอนอยู่แล้ว โอเค ทีนี้มาดู exprimer une obligation กันดีกว่า ก็คือการบอกสิ่งที่ต้องกระทำ สิ่งที่จำเป็น มาดูอย่างแรก obligation personnelle ใช้ devoir แล้วตามด้วย infinitive ก็คือ เป็นมีระบุว่าใครต้องทำอะไร อะไรอย่างนี้นะคะ มีระบุบุคคล ตัวอย่างเช่น Pour vivre en France, vous devez avoir un titre de séjour. สำหรับการอาศัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศส คุณต้องมีใบอนุญาตพักอาศัย เห็นไหมคะ devoir ตามด้วย infinitive vous devez avoir นะคะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง Tu dois préparer les papiers administratifs. Tu dois préparer ก็ devoir ตามด้วย infinitive เธอต้องเตรียมเอกสารทางราชการต่างๆ เสร็จแล้วมาดู Obligation impersonnelle นะคะ ก็จะเป็น il faut ก็คือ verbe falloir นะคะ il faut ตามด้วย nom หรือไม่ก็ il faut ตามด้วย infinitif ตัวอย่างเช่น il faut le passeport ต้องมีหนังสือเดินทาง il faut un visa ต้องมีวีซ่า il faut les documents ต้องมีเอกสาร มาดู il faut infinitif นะคะ il faut ตามด้วย infinitif il faut parler bien français ต้องพูดภาษาฝรั่งเศส ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปฟังเพิ่มเติมสามารถไปฟังได้ใน YouTube ช่อง French Kit 20 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเขียนตัวอย่าง text เลยที่เราเตรียมมา แต่เราจะไม่อธิบายนะ เราจะแค่ให้ดูผ่านๆ โอเค ถ้าอยากไปดูเพิ่มเติมไปดูรายละเอียด เดี๋ยวเราลงภาพนี้ไว้ใน Facebook อ๋อ แล้วก็ขอฝากหนังสือ Apprendre le français กับ Dialoguer en français หนังสือของช่อง French Kit 20 ด้วยนะคะ ตามนี้เลย ทักไลน์มาได้เลย ถ้าสนใจสั่งซื้อ โอเค มาดู Afin de réduire ก็ afin de เห็นไหมคะ ตามด้วย infinitif เสร็จแล้ว nous devons limiter devoir ตามด้วย infinitif il faut aussi favoriser le covoiturage ก็ il faut ตามด้วย infinitif เห็นไหมคะ pour que nous puissions réduire pour que ตามด้วย subjonctif เห็นไหมคะ nous puissions มาดูอีกประโยค Comme c'est le cas dans plusieurs grandes villes européennes, il faut aussi interdire il faut interdire il faut aussi interdire les systèmes de chauffage avec les énergies fossiles โอเค ทีนี้ดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาก็จะหมดแล้วนะคะ ดังนั้นไปหาดูได้ที่ Facebook หรือ YouTube นะคะ เดี๋ยวเราลงแผ่นนี้เอาไว้ ลงกระดาษหน้านี้เอาไว้ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย Au revoir.